สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับทนายความธัชกรทองยศภูมินะครับ วันนี้เราจะมาคุยในประเด็นเรื่องของอาผิดสัญญาว่าจ้างทำของ ปัญหาที่จะคุยก็คือจะพูดถึงปัญหาว่าผิดสัญญาว่าจ้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะบอกเลิกสัญญาทันทีได้หรือไม่ คือสิ่งนี้อาจจะต้องพิจารณาก่อนนะครับว่าคู่สัญญาฝ่ายที่ผิดสัญญานั้นได้ประพฤติผิดข้อตกลงในสัญญาว่าด้วยการชำระหนี้ทั่วไปหรือไม่นะครับ ตัวอย่างคืออาการส่งมอบงานนะครับ หากไม่สามารถส่งมอบงวดงานความสำเร็จบางส่วนให้แก่ผู้ว่าจ้างได้ เช่น จะต้องพัฒนาจากเวอร์ชั่นทดสอบนะครับ ภายในทีมพัฒนาไปสู่เวอร์ชั่นทดสอบของสมาชิก หรืออาผู้ใช้งานภายนอกเนี่ย ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะทำงานได้สำเร็จหรือสมบูรณ์ตามขอบเขตงานที่ตกลงกันไว้ของวัตถุประสงค์สัญญาเนี่ย ก็จะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามแปดเจ็ด นะ กำหนดไว้ว่าถ้าคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งไม่ชำระหนี้อีกฝ่ายก็จะกำหนดเวลาพอสมควร แล้วบอกกล่าวอีกฝ่ายหนึ่งให้ชำระหนี้ภายในระยะเวลานั้นก็ได้ หากฝ่ายนั้นไม่ชำระหนี้ภายในระยะเวลาที่กำหนดให้เนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งจึงจะบอกเลิกสัญญาเสียก็ได้นะครับ ดังนี้ก็จะเห็นว่ายังไม่สามารถบอกเลิกสัญญาได้ทันทีนะ หากแต่จะต้องบอกกล่าวให้ชำระหนี้หรือส่งมอบงานให้ถูกต้องนะครับ ภายในระยะเวลาพอสมควรก่อน จึงสามารถที่จะนะครับบอกเลิกสัญญาในครั้งถัดไปได้นะครับ หากยังไม่มีการส่งมอบงานให้ถูกต้องนะ อย่างไรก็ตามนะ เมื่อมีหลักทั่วไปก็มีหลักยกเว้นนะครับ หากการส่งมอบงานมีข้อตกลงพิเศษ ที่คู่สัญญาเองก็ทราบว่าการส่งมอบงานออกแบบพัฒนางานเนี่ย การชำระหนี้ก็ดี การส่งมอบให้การส่งมอบงานก็ดีเนี่ย จะต้องกระทำให้ถูกต้องนะ ตรงกำหนดระยะเวลาเนี่ย ถือว่าระยะเวลามีความสำคัญต่อคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่ง กล่าวคือถ้าวัตถุประสงค์แห่งสัญญานั้นเนี่ยว่าโดยสภาพหรือโดยเจตนาที่คู่สัญญาได้แสดงไว้ จะเป็นผลสำเร็จก็ด้วยการชำระหนี้ณเวลามีกำหนดนะครับ ก็ดีหรือภายในระยะเวลาอันหนึ่งอันใดที่กำหนดไว้ก็ดีนะ ปรากฏระยะเวลานั้นได้ล่วงพ้นไป โดยอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ชำระหนี้ก็จะบอกเลิกสัญญานั้นเสียก็ได้ โดยไม่ต้องบอกกล่าวนะครับมันก็จะกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามแปดแปด นะ หาต้องบอกกล่าวไม่นะครับ ก็บอกเลิกสัญญาได้ทันที ตัวอย่างที่เห็นทั่วไปในลักษณะแบบนี้คือวัตถุประสงค์แห่งการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือแอปพลิเคชันดังกล่าวเนี่ย พูดง่ายๆว่าผู้ว่าจ้างไม่ได้ว่าจ้างจะเอาไว้ใช้เองหรอกนะ แต่ที่ว่าจ้างเนี่ยอาจจะมีเหตุจำเป็นจะต้องนำไปใช้เพื่อประโยชน์แก่บุคคลภายนอก นะ หรืออาจจะต้องนำไปใช้งานเพื่อ อ่า มันมีลักษณะของโครงการหลายโครงการมันต้องเอาไปเชื่อมต่อกัน การทำงานอื่นๆเนี่ยนะครับ ซึ่ง ถือกำหนดระยะเวลาไว้เป็นสำคัญ นะครับ มากๆ หากเสร็จไม่ทันเนี่ยอาจจะเป็นผลให้ต้องโดนปรับ ถูกบุคคลภายนอกหรือผู้รับประโยชน์บุคคลภายนอกสัญญาเนี่ยยกเลิกสัญญาได้ นะครับ และคู่สัญญาแต่ละฝ่ายเองก็ได้ล่วงรู้ถึงเจตนาพิเศษ แห่งระยะเวลา ตรงนั้นของคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของปัญหาว่าผิดสัญญาว่าจ้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือ พัฒนาแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยจะบอกเลิกสัญญาทันทีได้หรือไม่ นะครับ ก็โอเคนั้นครั้งหน้าเราก็อาจจะมาพูดกันในประเด็นที่น่าสนใจ ของการผิดสัญญานะครับ ออกแบบพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือแอปพลิเคชันในครั้งถัดไป ทนายความธัชกรทองยศภูมิวันนี้ขอลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ